สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Art of Brick นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเลโก้ครับ แต่ผมจะมารีวิว กล่องโชว์เลโก้ครับ นี่ เวลาขนส่งมานะครับ เป็นกล่องแบบนี้เลย ให้เรามาประกอบเองครับ ผมได้มาในราคาประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ประกอบยากง่ายแค่ไหน ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใส่โฟมกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ นี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องแตกหักเลย ก็จะเป็นชิ้นส่วนมาแบบนี้ นี่เป็นสาเหตุที่ผมเลือก เอ่อกล่องโชว์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขามีชั้นโชว์มาให้ด้วยครับ เดี๋ยวมันจะประกอบยังไงมาดูกันครับ ตรงนี้เป็นฝาบนฝาล่างครับผม สีขาวอ๋อมันสามารถถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งอันเนี่ย มันสามารถวางซ้อนกันได้ด้วยนะครับ เขาจะมีล็อกมาให้ทำให้มันไม่ขยับครับ ฝาหน้า ฝาด้านข้าง แล้วก็พื้นพร้อมกับแถบกาวมาเพื่อไม่ให้โมเดลหรือว่าเลโก้ของเราเนี่ยขยับเขยื้อนนะครับผม คู่มือประกอบภาษาจีนครับ อ่านไม่ออกแต่ดูภาพก็เข้าใจได้ครับ โอเค เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้ากล่องนี้เนี่ยมีความกว้างทั้งหมด สามสิบ เซนและสูง ยี่สิบสาม เซนครับผม ฝาของเขานะครับ มีแม่เหล็กเปิดปิดนะครับ นี่ใช้วิธีล็อกด้วยแม่เหล็ก เปิดปิดง่ายได้ครับ ด้านในมีชั้นวางมาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด สาม ชั้น ผมซื้อมาเอาไว้วาง minifig Series ครับ นี่ ถ้าเราวางแบบแน่นๆเลยนะครับ ในหนึ่งชั้นเนี่ยเราจะวางได้ทั้งหมด แปด ตัวครับผม ปิดฝาได้สบาย นี่นะครับ พอขึ้นชั้นที่สองก็จะไม่บังกันเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างครับ ใส่เลโก้วางโชว์สวยงามเลยใช่ไหมครับ ในหนึ่งชั้นก็จะวางได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัว ก็เลือกเรียงได้ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมถูกใจในแบบนี้แล้ว ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากเห็นผมรีวิวเลโก้เซตอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ ถ้าผมมีผมจะหยิบมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ